ค่ะ ฝน เริ่มซาแล้วนะคะ พอทำคลิปที่หนึ่งเสร็จฝนตกพอดีเลย อันนี้ก็เปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนมุม ที่จริงแม่ก็ชอบเอ่อที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่า อันนี้ก็ในอาคารนะคะ ก็เปลี่ยนมุมได้เนาะ ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา คำว่าทุกอริยสัจก็คือความไม่เที่ยงนี่แหละค่ะ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทีนี้จะพูดการทำอานาปานสติและวิปัสสนานะคะ ตอนที่สองเลยนะคะ คลิปแรกก็ผ่านไปนะคะ เราทำคลิปละสิบห้านาทีนะคะ เราจะไม่ทำยาว นะคะ เพราะว่ามันจำกัดด้วยเอ่อ คอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ ความจำกัดนะคะ ก็ก็ต้องทำตามนี้ไปแล้วเพื่อนๆก็เอาไป playlist เอานะคะ เอาไปเรียงกัน โหลดมาเรียงเรียงกันใส่ handy drive อะไรก็ได้นะคะ ค่ะ เราเริ่มปฏิบัติมาแล้วระยะหนึ่งแล้วค่ะ การอยู่กับลมเนี่ย มันจะเจอทุกข์อย่างเดียวนะ เจอทุกข์ก่อนนะคะ ทุกเวทนาเขาเรียกทุกเวทนานะคะ เพราะลมหายใจเนี่ยมันจะมีเป็นพลังงาน ยิ่งกว่าปรมาณูนะคะ พอมันเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันจะไปกวนอนุสัยกิเลสนะคะ ไปกวนทุกอย่างเลยนะที่เอ่อรวมเป็นขันธ์ห้านี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นรูปนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สิ่งเหล่านี้แหละจะถูก ปรับ นะคะ ถูกคลีน ถูกรีเซ็ตด้วยลมหายใจนะคะ ที่เราปฏิบัติเพราะว่าเราจะทิ้งความเป็นขันธ์ห้าเรานี่แหละที่ยึดนะคะ ยึดความเป็นขันธ์ห้า ที่จริงขันธ์ห้ามันก็อยู่ธรรมชาติของมันนะ เพียงแต่จิต นะที่ยังไม่ได้ฝึกเนี่ยเป็นเจตสิกจิตเนี่ยไปยึดว่าขันธ์ห้าเป็นของเราเป็นตัวตนนะคะ การมาทำอานาปานสติ เพราะเรา แบบเป็นวิธีการที่จะไปทำให้ขันธ์ห้าเนี่ยอ่อนกำลังลง แล้วก็ไม่มีฤทธิ์เดชนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างสันตินะคะ ถ้า เขาเรียกว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำความสงบสุขมาให้นะคะ อันเดียวกันนะคะ การทำอานาปานสติก็เป็นวิธีเดียวกันนี่แหละที่จะทำให้ จิตของเราเชื่องนะคะ อยู่กับความจริงยอมรับความจริงว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงนะ ไม่ใช่ว่า มายึดเอาเป็นตัวตนค่าใหญ่ค่าแน่นะคะ ทีนี้พอเราปฏิบัตินะคะ สูดลมเข้าไปยาว เสร็จแล้วก็ปล่อยออกมา สูดลมเข้าไปยาวแล้วก็ปล่อยออกมาอยู่อย่างนี้นะเสมอเสมอแล้วก็ จากนั้นก็มาศึกษาลมสั้นนะคะ หายใจสั้นนะคะ เข้าสั้น หายใจออกสั้น สังเกตดู หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น สังเกตดูไปเรื่อยๆนะคะ ให้ศึกษาลมอย่างนี้แหละค่ะ ลมหายใจนี่แหละ เอาสติและเอาจิตไปแนบกับลมหายใจเข้าออกเสมอๆนะคะ โดยใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกถึงที่จมูกรูจมูกเนี่ยค่ะ แต่พอเรานำทำนานไปนานไปเนี่ย นะกายสังขารเริ่มระงับละมันเข้าไปสู่ข้างในนะคะมันเข้าไปสู่ข้างใน ทีนี้เราจะเริ่ม เห็นละเห็นมโนสังขารนะคะมโนสังขาร คือเห็นจิตของเรานะคะทำงาน จิตเนี่ยมันคือความคิดเนี่ยนะเริ่มเห็นความคิดมันผุดขึ้นมาเดี๋ยวคิดนู่นเดี๋ยวคิดนี่ผุดขึ้นมานี่นะเราก็กลับมาที่ลมเลย จะคิดดีคิดไม่ดีเนี่ยนะถ้าอยู่กับลมไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันเริ่มมีเวทนา พอมันเริ่มมีเวทนาเสร็จแล้วเนี่ย มันจิตของเราจะซัดสายนะคะยิ่งทุกเวทนาเนี่ยนะจิตเราจะซัดสาย นะ เราก็กลับมาที่ลมเลยนะคะสูดลมหายใจยาวๆนะคะปล่อยลมออกยาวๆนะคะสลับกันไปสูดลม หายใจสั้นๆปล่อยออกสั้นนะสลับกันไปนะคะสลับกันไปสลับกันมาศึกษาไป เพราะว่า สิ่งเหล่านี้นะคะเมื่อเราทำไปแล้วกระบวนการที่เรามีสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะไปทำให้อนุสัยที่มันอยู่ใน เหมือนช่องฟรีซเนี่ยนะช่องฟรีซในตู้เย็นเนี่ยนะเหมือนเราไปกดปุ่มละลายนะการอารมณ์หายใจเข้าไปเนี่ยไปกดปุ่มละลายในช่องฟรีซนะคะน้ำแข็งจะเริ่มละลายละลายอย่างนี้ก็เหมือนกันอนุสัยของเราที่มันนอนเนื่องอยู่ในฐานะสันดานนี่นะ มันจะค่อยๆผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปผุดขึ้นมาดับไปนะคะมันเป็น วิธีการของลมหายใจเขาทำเองนะคะ ที่มันผุดแล้วก็ดับไปผุดขึ้นมาดับไปเนี่ยมันจะทำให้ความโกรธของเราเนี่ยอ่อนกำลังลงนะคะอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงก็ดับไปอันนี้นะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปหาเหตุหาผล เราบอกจะวางความโกรธไม่ได้หรอกวางไม่ได้จะวางความโลภความโกรธความหลง วาง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันวางไม่ได้หรอก แม้แต่จะตัดสังโยชน์สิบมันก็ตัดไม่ได้ เราต้องอาศัยลมนี่แหละนะคะ อ่าสูดลมเข้าปล่อยลมออกสูดลมเข้าปล่อยลมออกแล้วเอาสติหรือจิตตามเข้าไปนะดูข้างในตามลมเข้าไป ส่วนลมออกมาที่รูจมูกหรือที่รูขุมขนอ่ะเราไม่ต้องเอาจิตหรือสติออกมานะคะ ให้เราอยู่ข้างในนะคะให้อยู่ข้างในอยู่ตลอดเสมอเสมอเสมอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้ว พอมันหมดทุกเวทนานะหรือว่าขึ้นจากนรกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นสวรรค์นะ พอเราวิตกวิจารเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยคือ ความไม่ดีทั้งหลายนะคะความเจ็บปวดความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันสงบระงับลงเนี่ยมันจะเกิดความ ปิตินะมันจะเกิดปิติแล้วก็สุข นะปิติสุขจะเกิดขึ้นเลยปิติเนี่ยมันจะเป็นน้ำหูน้ำตาไหล ออกมานะคะ แล้วก็ทำลมไปเรื่อยๆไม่ต้องไปใส่ใจมันว่าน้ำหูน้ำตามันจะไหลนะคะ นะอยู่กับลมหายใจยาว หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นอยู่อย่างนี้เสมอเสมอเสมอ มันจะเกิดตัวโยก ตัวคลอนตัวยืดหัวแทบจะชนเพดานท้องฟ้าเลย หรือตัวลีบแบนเล็กลงแทบจะ เหลืออัดก๊อปปี้เลยนะคะ บางทีก็ตัวบวมใหญ่นะคะคับห้องบางทีจะมีแสงสว่างเหมือน ดวงอาทิตย์มาอยู่ข้างหน้าผากเราเลยนะคะอย่างนั้นเลยสว่างโชติช่วงชัชวาลเลยเป็นสภาวะของลมหายใจนะคะไม่ต้องไปให้ความสำคัญนะ ปิติเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องไปให้ความสำคัญมัน นะให้เรากลับมาที่ลมหายใจเสมอเสมอสูดหายใจเข้าปล่อยหายใจออกสูดลมหายใจเข้าทั้งสั้นทั้งยาวก็ศึกษาไปนะ จากนั้นมันจะเกิดความสุขสงบนะเห็นไหมวิตกวิจารสงบระงับลงแล้วเนี่ยเกิดปิติแล้วเกิดความสุขสงบ ทีนี้เราก็จะ ดื่มด่ำอยู่ในภวังค์เลยนะถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจนี่เราจะเข้าฌานทันทีเลยเวลานี้ นะเข้าฌานเลยนะคะอยู่กับข้างในเลยเหมือนเป็นพรหมเลยไม่ใช่เหมือนเป็นพรหม ขณะนี้จะเข้าเสวยพรหมและอรูปพรหมนะคะ จะดิ่งอยู่ในนั้นเข้าฌานนะคะเขาเรียกเข้าฌาน ถ้านานไปก็เป็นฌานสมาบัติไปเลยนะคะนี่แหละฉะนั้นให้กลับมาที่ลมนะถ้าเรามีความสุขเนี่ยนะความสุขสบายเบาตัวเบาใจให้รีบกลับมาสังเกตความร้อนของธาตุไฟ สังเกตความอึดอัดขัดเคืองของธาตุดิน สังเกตธาตุลมคือมันสั่นไหวสะเทือนในร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเนี่ยนะ ให้เฝ้าสังเกตเฝ้าสำรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนี่แหละเราจะไม่เข้าฌานนะคะถ้าเราปล่อยให้มันอินกับความความสุขเนี่ยมันจะเข้าฌานไปเลยหลับไปเลยนะคะไม่รู้ตัวแล้วทีนี้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วสติสัมปชัญญะหายหมดเลยนะคะฉะนั้น สูดลมแรงๆเลยนะถ้าง่วงขนาดนี้นะสูดลมแรงๆถ้าไม่หายกลั้นลมหายใจเลยขนาดนี้มันจะเกิดสภาวะนี้นะคะถ้าปิติและสุขเนี่ยมันจะง่วง นะคะมันจะบางทีนี่ถ้ามันจะเกิดสภาวะใดๆขึ้นมันจะคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะ ร่างกายเราจะเป็ดเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมาขณะหนึ่งนะคะคลั่นเนื้อคลั่นตัวเจ็บปวดรวดร้าวหัวเราจะมึนจะตึงเหมือนถูกบีบนะคะถูกคีมบีบศีรษะเราเนี่ยบางทีมันก็จะระเบิดออกมาเลยนะคะตูมเลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะพอระเบิดฟื้นขึ้นมาใหม่ก็ ไม่เป็นไรก็หายใจต่อนะคะนี่มันเขาเรียกว่ามันเปิดกิเลสของเราละระเบิดกิเลสมัน อัดแน่นแล้วมันระเบิดออกไปละ จงภูมิใจเลยนะที่มันระเบิดออกมาตูมเนี่ยนะหรือถ้าสลบลงไปนี่นะเราฟื้นมาใหม่เนี่ยก็ทำต่อเลยนะไม่ต้องไปใส่ใจว่าเมื่อกี้เราไปไหนเนาะเราไปสวรรค์หรือนรกหรือไปอะไรนิพพานอะไรไม่ต้องคิดละ กลับมาที่ลมต่อเลยนะคะกลับมาที่ลมต่อเลยเห็นไหม อันนี้คือพลังงานของลมหายใจนะคะ เมื่อเราทำอานาปานสติมาเรื่อยๆเนี่ย พอจิต นิ่งนะคะ วิตกวิจารปิติสุข จิตเราจะเป็นเอกคตานะคะ จิตจะเป็นหนึ่งเดียวนะคะ จิตแนบแน่นตั้งมั่นอยู่กับ ของกายเราเลยนะคะ ทีนี้ให้เราไปสังเกตสำรวจตั้งแต่ศีรษะเลยนะคะ ว่าขณะนี้ศีรษะเรามีอะไรขึ้นมายุบยุบยิบยิบคันไหมนะคะ เหมือนมีอะไรมดไตไหม เหมือนมีอะไรไตหรือยุงกัดไหมเนี่ย แต่ไม่ต้องไปเกามันนะ แค่เฝ้าสังเกตนะ สังเกตมันไปนะ มันจะคันมากมายขนาดไหน มันจะเจ็บปวด ให้สังเกตไป สังเกตไปไล่ ลงมา เป็นการทำวิปัสสนานะคะ ขั้นตอนนี้ นะ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเราก็ทำเอาลมหายใจเนี่ยนะ มาทำวิปัสสนานะคะ โดยสูดลมเข้าก็สูด ดันสูดจากส่วนล่างขึ้นมาถึงศีรษะนะคะ สังเกตทั่วร่างกายเลย สังเกตเวทนาและความรู้สึก จากนั้นก็ปล่อยลมออกก็สังเกตตั้งแต่ศีรษะนะคะ ทั่วศีรษะว่ามันมีอะไรเจ็บปวด มันมีอะไรขัด มีอะไร ไล่ลงไปนะคะ ใบหน้าลำคอไหล่ทั้งสองข้างถึงปลายนิ้วมือ ถึงลำตัวท่อนบน ลำตัวท่อนล่าง ขาอ่อนทั้งสองข้างนะคะ ลงไป ถึงขาอ่อนท่อนล่างถึงเข่า นะ ถึงขาท่อนล่าง ข้อเท้าทั้งสองข้างนะคะ หลังเท้าฝ่าเท้าถึงปลายนิ้วเท้า อันนี้สำรวจขึ้นอย่างนี้นะ สำรวจคือให้สังเกตว่ามันมีเวทนาหรือความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นนะ จากนั้นสูดลมหายใจใหม่ก็สังเกตสำรวจขึ้นมานะคะ โดยอาศัยแรงลมนะ ถ้าเราไม่อาศัยแรงลมเนี่ยเราจะหลับ <laughs> ถ้าเราเป็นเฝ้าดูเฉยๆเลยไม่อาศัยลมนั้นจะหลับ นะไม่ชี้ผ่านมาหมดเลย ถ้าไม่อาศัยลมนี่หลับแน่นอนเข้าฌานไปเลย ฉะนั้นต้องอาศัยแรงลมเนี่ยให้มันกระเพื่อม ให้มันไป สั่นไหว กระตุ้นร่างกายให้สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อนุสัยกิเลส อุปกิเลส อาสวะกิเลสทั้งหลายที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึก มันจะผุดขึ้นมาเป็นเวทนาระดับไป ผุดขึ้นมาเป็นเวทนาระดับไป ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ อย่าไปหาเหตุหาผล เพราะว่า สภาวะทั้งหลายมันจะเกิดตาม สิ่งที่เรา สะสมไว้นะคะ ถ้าคนไหนที่ ทำผิดศีลห้ามากๆ มันก็จะมีทุกเวทนาเยอะแยะมากมาย นะ ถ้าใครที่รักษาศีลห้า สมบูรณ์นะคะ ไม่ค่อยบกพร่อง มันก็จะเกิดสุขเวทนา จะเกิดความปีติสุขเสมอเสมอเกิดตัวเบากายเบาเนี่ยนะคะ มันเป็นผลกรรมนะคะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอน กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่ว กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ฉะนั้นขณะที่ทำอานาปานสติอยู่ขณะนี้นะคะ สูดหายใจเข้า ปล่อยหายใจออกนี่นะ จะสั้นหรือยาวเลย เราได้ศีลสมาธิปัญญาเต็มร้อยเลยนะคะ ศีลสมาธิปัญญาเต็มร้อยเลย ไม่ต้องเป็นนักพ่อละ เป็นฆราวาสนะคะ เป็นพ่อขาวแม่ขาว เป็นพระ เป็นชี เป็นนักบวชอะไรก็แล้วแต่ นะ ไม่ใส่ใจรูปภายนอกละ ภายนอกเป็นส่วนประกอบ แต่ข้างในเราขณะนี้ถ้าอยู่กับอานาปานสติแนบแน่นจิตเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็สังเกตสำรวจ เวทนาและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะเสมอเสมอนี่นะ นี่แหละเราอยู่ในจิตพุทธะจิตอริยะนะ นะนี่นะจิตพุทธะจิตอริยะกำลังเกิดกับเรานะ นี่แหละไม่ต้องไปใส่ใจอะไรภายนอก ขณะนี้นะคะทำไปเรื่อยๆเวลาตัวเรางอนี่ยืดขึ้นมานะ ขนาดตัวเรางอลงงอลงงอลงเนี่ยยืดขึ้นมาขนาดตัวงอลงงอลงก็ยืดขึ้นมานะคะ อย่าไปกลัวว่าสมาธิเราจะหายขณะทำวิปัสสนาเนี่ยไม่ต้องการสมาธิเลย สมาธิที่นิ่งอยู่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยไม่มีเราจะเคลื่อนไหวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ปลายเท้าถึงศีรษะไปเรื่อยๆนะคะนี่แหละวิปัสสนาจะต้องเคลื่อนไหวนะคะมีสติสัมปชัญญะอยู่ในศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะเสมอเสมอ รู้กายรู้จิตนะคะโดยอาศัยแรงลมหายใจ ถ้าไม่อาศัยแรงลมหายใจ มันจะหลับนะคะอันนี้เพราะว่าแม่ประสบการณ์มาแล้ว ถ้าไปแค่แค่เฝ้าแต่เวทนาหรือดูความรู้สึกเฉยๆโดยไม่อาศัยลมนี่นะมันจะหลับมันจะเข้าฌานมันเสียเวลานะฉะนั้นต้องอาศัยแรงลมนี่แหละเป็นเครื่องมือนะคะเป็นเครื่องมืออย่างดีเลย นะไม่ต้องไป หาเหตุผลอื่นนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทำไปสูดลมเข้า ปล่อยลมออก สูดลมเข้ายาวปล่อยลมออกยาวสุดสูดลมเข้าสั้นปล่อยลมออกสั้นเนี่ยศึกษาไปเรื่อยๆสังเกตทั่วทุกซอกทุกมุมของร่างกายนะ มุมเล็กมุมน้อยนะคะตามซอกตามหลืบของร่างกายเนี่ย สำรวจไปหมดเลย นะปลายนิ้วมือง่ามมือ ฝ่ามือหลังมือนะคะแขนข้อแขนมาถึงข้อศอกมาถึง หัวไหล่นะคะจักแร้อะไรอะไรสำรวจไปหมดเลยนะทุกมุมนะคะจะสำรวจ ถ้าลมสั้นนี่ก็สำรวจทีละส่วนได้ถ้าลมยาวแล้วก็สำรวจสำรวจ เหมาเข่งเลยนะคะจากศีรษะขึ้นไปปลายเท้า หนึ่งลมหายใจเลยสูดขึ้นนี่นะ สูดลมเนี่ยดูดสูดจากปลายเท้าถึงศีรษะแล้วก็ปล่อยลมออกจากศีรษะไปถึงปลายเท้าปลายนิ้วมือนิ้วเท้า นี่ค่ะแต่ถ้าหายใจสั้นหรือปกติก็มาสำรวจทีละส่วนทีละส่วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่าอย่าปล่อยให้เราหลับอย่าปล่อยให้เราอยู่ในความปิติหรืออยู่ในความสงบสุขไม่งั้นมันจะอยู่ในพรหมและอรูปพรหมไปนะคะทำตัวให้ตื่นเบิกบานอยู่เสมอเสมออันนี้ขณะนี้เป็นจิต โลกุตระเลยนะคะจิตพุทธะ นะคะจิตอริยะเลยนี่แหละมันแตกต่างกันตรงนี้หน่อยเดียว ถ้า นิ่งอยู่จงจุดใดจุดหนึ่งเข้าฌานก็เป็น อ่าอยู่ในฌานอยู่ในอะไรไม่รับรู้อะไรนะคะ แต่ถ้าจิตรู้ตัวสม่ำเสมอตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า สติรับรู้เวทนาความรู้สึกจากปลายเท้าถึงศีรษะอันนี้แหละเป็นจิตพุทธจิตอริยะ กิเลสทั้งหลายเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าเป็น อะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลงนะคะ อนุสัยกิเลสนะที่มันปฏิฆะขัดเคืองกามราคะกามตัณหา ภวะตัณหาอะไรต่างๆมันจะหมดไปตอนที่เราปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละค่ะ มันคู่กันนะ อานาปานสติและวิปัสสนานี่มันคู่กันมันแยกกันไม่ได้หรอก สมถะและวิปัสสนาต้องควบคู่กันไปมันแยกกันไม่ได้ถ้าแยกกันก็ทำสมถะอย่างเดียวก็ได้อิทธิฤทธิอภินิหารเหมือนพระเทวทัตนะคะ พระโมคคัลลานะท่านก็ฝึกอิทธิฤทธิอภินิหารเพราะอยู่ในสมถะฌานมากแต่ว่า หลังมาก็พระพุทธเจ้าก็ให้พระโมคคัลลานะเนี่ยฝึกให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับลมหายใจท่านก็หลุดออกมาจากสมถะนะคะท่านสามารถที่ จะทำพลิกจิตจากสมถะสู่วิปัสสนาญาณแล้วก็บรรลุอรหันต์ได้นะคะเห็นไหมไม่ว่าเป็นพระสารีบุตรนี่พระสารีบุตรนี่เป็นผู้ที่ มีสติสัมปชัญญะดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยอยู่ในสมถะเท่าไหร่นะคะแต่ท่านจะอยู่ในวิปัสสนาตลอด สติปัญญาท่านเป็นเลิศนะคะ รองจากพระพุทธเจ้าเลยนะคะนี่สาวกองค์นี้นะคะเป็นปัญญาเป็นเลิศต่อจากพระพุทธเจ้าเลย อันนี้เป็นผู้ที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะเป็นผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาท่านมีสติสัมปชัญญะสติปัญญาเลยดี ฉะนั้นเวลาปฏิบัติเนี่ยอย่าไปต้องการให้ นิ่งอยู่กับสมถะหรือสมาธินะคะให้ออกมารับรู้รับทราบ สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะแล้วเราจะไม่เข้าฌานไม่หลับ เราก็จะเกิดสภาวะที่เป็นสติสัมปชัญญะหรือผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานอยู่เสมอเสมอนี่แหละค่ะ ฉะนั้นนะคะ การฝึกนะคะการฝึกทำอานาปานสติเนี่ยเมื่อจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วเราก็พลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณก็คือตามรู้ตามดูตามเห็น สภาวะหรือว่าเวทนาหรือว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะแล้วเราก็จะหลุดพ้นจากความคิดหลุดพ้นจากทุกข์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอนนะคะฉะนั้นลองทำดูนะคะอย่าแช่อยู่กับสมาธินะคะ เวลาตัวงอก็ยืดตัวขึ้นมาเวลาเจ็บปวดอะไรก็ยืดตัวขึ้นมานะขยับตัวได้นะคะให้ตัวเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะอย่าไปแช่อยู่สมาธินะคะ ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยทุกคนมีสิทธิ์นะคะผู้หญิงผู้ชายนะจะบวชหรือไม่บวชไม่เกี่ยวกันถ้าเราจิต เต็มร้อยแล้วเนี่ยทำเลยนะคะทำอานาปานสติและวิปัสสนาไปพร้อมๆกัน รับรองจะรวยจะจนจะยาก แค้นยังไงจะอยู่ในสถานะอาชีพไหน ทำ อานาปานสติและวิปัสสนาและก็หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้แน่นอนนะคะ อย่าน้อยใจนะคะว่าเราอยู่ในอาชีพนั้นๆนี้นี้ไม่มีตังค์ไม่เกี่ยวนะคะให้กำลังใจค่ะ